อเวนการ์ดเป็นหัวรบไฮเปอร์โซนิกหรือ Hypersonic Glide Vehicle เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง และสามารถหลบหลีกระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรูได้ ถูกออกแบบมาให้ติดตั้งบนขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM Intercontinental Ballistic Missile และถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่เร็วและอันตรายที่สุดในโลก มินิแมนทีหรือ LGM-30G เป็นขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM Intercontinental Ballistic Missile ที่ใช้เป็นอาวุธยุทธศาสตร์หลักของสหรัฐ ตั้งแต่สมัยสงครามเย็น ถูกออกแบบมาให้สามารถตอบโต้การโจมตีนิวเคลียร์ได้ภายในไม่กี่นาที และยังคงเป็นกำลังหลัก DF-41 หรือตงเฟิง 41 เป็นขีปนาวุธข้ามทวีป ICBM Intercontinental Ballistic Missile ที่ทรงพลังที่สุดของจีน และยังเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่เร็วที่สุดในโลก ที่มีพิสัยยิงที่ครอบคลุมได้ทุกพื้นที่บนโลก DF-41 มีพิสัยทำการอยู่ที่ 15,000 กิโลเมตร